ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะครับ อยู่กับเกม HoN เนี่ยผมกับฮีโร่สวิฟเบดนะครับ กับโหมด NM นะครับ หรือว่า Normal ซึ่งหาดูยากนะโหมด NM นะครับ วันนี้ก็ลองมาดูบ้างนะครับผม วันนี้เนี่ยทีมเนี่ย carry 5 ตัว <laughs> 4 ตัวครึ่งแล้วกันนะครับเดดวูดอาจจะไม่จ๋า แต่ตัวอื่นเนี่ย carry จ๋าเลยนะครับ ยังไงตอนนี้ ulti สับทันเดอร์เรียบร้อย ชุดเดียว เดดวูดเป็นไรตายวะเนี่ย ยังไงกินเอก ตกลงกินเอกหรือกินอีกวะเนี่ย เอ้ยเวทปั่นไปครับ สวยเก็บตัวไปได้ตอนนี้เหลือ2ตัว ได้อยู่ ตอนนี้ตายหมดครับใส่เดียว 1-1 กับกินิก 1-1 1-1 โอ้โหแล้วเสร็จสวิปเบสนะผมสับไปทีสุดท้าย วอลนี้เก็บไป3ครับเหลือสวิปเบสตัวเดียว ตอนนี้ไอเทมมันก็จะแบบว่าทรงแปลกๆหน่อยนะฮะมีนูไฟเบสนี่ครับมีดีมแคชเชอร์แล้วก็มี มันคือ power supply ขั้น2อ่ะ <laughs> นะครับNM เนี่ยมันก็จะออกของจิปาถะเยอะนะครับจะไม่ขึ้นของใหญ่ไปในทีเดียวเพราะว่าเวลาตายเนี่ยมันเสียเงินนะครับเราซื้อของเล็กๆไปก่อน พอมีเงินซื้ออะไรเงี้ยนะครับพอตายไปมันเสียหายหลายบาท นะครับก็ส่งดีเพจได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์เลดีเมทก็ตัวไปที่ รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับผมDream Catcher ก็เหมือน Soul Tap ขั้น2นะครับไอ้นี่ก็เหมือน Power Supply ขั้น2นะครับ Dream Catcher ก็จะ เหมือน Soul Tap เลยนะครับแต่ว่า damage แรงกว่าใช่ป่ะ แรงกว่า3ชาร์จเท่ากัน อันนี้ก็ Power Supply ขั้น2ก็นั่นแหละใช้งานเหมือนกันแค่ดีกว่านะฮะแล้วก็มาเป็น ไฟแบนนะครับ ก็ฮีโร่เนี่ย carry 4ตัวครึ่งเลยนะแบบ NM อ่ะถือว่ากล้ามากนะเอา carry มาเยอะขนาดนี้ เดดวูดน่าจะทรงดีเขาหน่อยนะครับเพราะว่า มันอาจจะไม่ต้องใช้ของเยอะเหมือนตัวอื่นนะครับแค่แบบมีเลเวลตบก็ตายแล้วอะไรเงี้ยมีแค่ดวงตารถเกาะฉีดแล้วตบเนี่ยก็น่าจะแบบ เอาได้แล้วนะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยที่ทีมซูเบนมีเนี่ยโอ้โหต้องใช้ของเยอะทุกตัวเลยนะครับถ้ามันมีของนี่ตีแบบป๋องแป่งมากครับแต่ตัว ฝ่ายตรงข้ามครับมีมามิดอนนะครับโฟสติลนะครับส่วนเซนเนอร์ก็15นะครับมีกินิกแล้วก็ทันเดอร์ ทันเดอร์ NM เก่งนะ ผ่าแรงเฮ้ยทีเดียวสวยได้อยู่ ยังไงมาเบดอนสไลด์หนีครับทันเดอร์ว้ามาผ้าโอ้โหทันเดอร์ผ่าเจ็บจังหวะนี้ยังไงเปิร์กไปครับไล่ตี โอ้โห จัดไป2ครับโซมาแล้วเบิร์ดครับแล้วปั่นนะผมโซเก็บทาโร่ไปได้แล้วปั่นอยู่เฮ้ยใครพายุวะ โอ้โหเรียบร้อยซูเวตตายไปแล้ว พายุของใครอ๋อพายุของตัวโซสติลเองนะครับแต่ว่าได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันฉีด Dream Catcher ใส่ตัวไปเอ้ย Dream Catcher ถูกแล้ว Dream Catcher มันฉีด Dream Catcher ใส่ตัวไปนะครับมันก็จะติดพิษมันเลยไปตายที่หลัง ปรับเป็ดวับกลับบ้านเลยนะครับผม
ระวัง
นี่ก็บวกเลยคนละตัวอีกแล้วไง <laughs> คือ NM ใส่ยับมันขนาดนี้นะถือว่าน้อยนะครับ28 นาทีคิวกัน38-41บวกกันอย่างก็ CM <laughs> ถ้าเอาครบชนะไปแล้วนะครับ เจโนไซแน่ๆ ไอ้ป๊อปเป็ดไม่มาไง กำลังเดินไป กูแม่ง carry สกอร์ sup แข็งบอก แข็งเป็น carry สกอร์ support โอ้ kill 4ตาย8 assist 20นะครับ11 kill 21แล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามมามันไปดอน kill 19นะครับผม
Lies with you.
เลือกตัวมามีฝีมือไม่ถึงต้องทำใจนะ กูทำแท้งและเดดวูดบอกมีประเด็น ถกเถียงกันนิดหน่อยนะครับดูดี30 นาทีนะของปั๊บเป็ดไม่มีเหี้ยอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยเนี่ย
Direct me to the weak.
มีไอ้ 800อันเดียวอะ <laughs> คิดดูกระจอกขนาดไหนครับ NM นี่แบบเล่นไม่แข็งอย่าทะลึ่งมาเล่นนะครับยกเว้นอย่าทะลึ่งจับ carry ดีกว่าไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้เลยถ้าอยากจะเล่น ทรงแบบว่าเป๊ปปึ๊บอะไรเงี้ยได้วิสเลได้กบได้อะไรเงี้ยมาเลย NM เพราะว่ามี PK เดียวก็ได้แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเล่น carry เนี่ยเล่นแม่แข่งนะครับอย่ามั่นจับ carry มาใน NM เลยนะเพราะว่าเกิดยากมากนะครับตายบ่อยก็ไม่เกิดแล้ว ยังไงแข็งเล่นบูตบมาแข็งยิงยิงสวย เอ้ยซูเบสซูเบสซูเบสเปิร์กทันเดอร์ครับไล่ตีอยู่ครับ ปัน ปันโอ้โหแต่ว่าดีมแคปเชอร์ไม่มีชาร์จวะ จึ๊กเรียบร้อย <laughs> เหี้ยแข็งไอ้สัตว์แข็งแม่งปาดหน้าเค้ก มีการขำอีกนะ <laughs> ล้าทั้งอย่างขำอีก
At once.
ซูเบก็ไม่ได้ว่าอะไรครับตอนนี้สกอร์40-41นะครับห่างกันตัวเดียว นะฮะเกมนี้สูสีครับเปิร์กแล้วก็ปั่นแล้วผม ปั่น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 นะ
I will go.
เสร็จปั๊บเป็ดนะครับผม โซออก PK นะครับกับพายุ ออกพายุด้วยเว้ยตาอะไรไม่รู้ แต่โซก็ดีอย่างนึงครับไม่ต้องใช้เทพนะเก็บวิญญาณได้เยอะมันก็ได้ damage เพิ่มมา พอสมควรนะครับ ต่อเป็นแยกล่าง
Lies with you.
warp กลับไปกันโซก่อนแน่โซจะเนียนบ้านเหรอ
ถอยไป
เดินไปอ้อมหลังครับผม เอาโซได้ไหมครับ ปั้นเอา perk โอ้โหเฮียโซ blink แล้ว warp หนีเลยครับผม perk แค่ slow ครับ แต่ว่าไม่ถือว่าโดน damage นะครับ เลยสามารถหนีออกไปได้นะครับ ตอนนี้สกอร์ 41 เท่าถ้วน เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เรียกเปิดแป๊บนึงแล้วกันนะครับ <laughs> มีคนหลายคนบ่น บอกว่า เอ้ย วางโฆษณาเยอะว่ะรำคาญว่ะนู่นนี่นั่น อันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะแบบพูดแบบกลางๆนะ ไม่ได้แบบลำเอียงหรือเอ้ยไม่ได้เข้าข้าง ตัวเองหรือว่าไม่ได้อะไรนะ พูดแบบเป็นกลางจ๋าๆเลยนะ เป็นกลางสัสๆเลยนะ คือโฆษณา YouTube เนี่ย ปัจจุบันนะครับ หลายคนอาจจะเฮ้ยเหี้ยรำคาญเปิดกี่ทีก็เจอกี่ทีก็เจอ ถ้าเทียบกับสมัยเมื่อ3ปีก่อนหรือ5ปีก่อนอะไรเงี้ย เราอาจจะไม่เจอบ่อยเดี๋ยวนี้แม่งแต่ก่อนอาจจะมีแค่ต้นคลิป หรือท้ายคลิปเดี๋ยวนี้มีกลางคลิปกลางคลิปไม่พอมีซ้อน2ตอนนะครับ ซ้อน2ไม่พอข้ามไม่ได้บ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมจะเล่าให้ฟัง <laughs> คือแต่ก่อน
My loyalty
YouTube มัน ก็ดังแหละแต่มันไม่ได้บูมเท่าขนาดนี้นะครับ
lies with you.
ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆกันหลายคนจะได้แบบเข้าใจไง สมมุติว่ามียูทูบเบอร์100คนยูทูบเบอร์100คนนะครับYouTube ได้คนจาก
Brings me honor.
คนยิง ad นะครับยิง ad มา1,000 บาทนะครับพวกยูทูบเบอร์ก็เขาก็จะแบ่งไปพวกยูทูบเบอร์ที่ทำคลิป100คนนะ เอาไป คนละบาทสมมตินะสมมติว่ายอดวิว ทุกคนทำได้เท่ากันนะคนละ100วิวได้1บาท
For great honor.
เอ้ยงงและงง <laughs> สมมติว่ามียูทูบเบอร์100คนนะครับ YouTube แบบมีคนจ้างมา 1,000 บาทนะครับ YouTube ก็ จะไปแบ่งให้คนพวกนี้นะครับเฉลี่ยตามวิวนะไม่ได้ตามคนสมมติว่าไอคนนี้ได้20วิวอีกคนได้10วิวไอคนได้20วิวก็เยอะกว่าใช่ไหมมันจะกระจายเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้นะครับ YouTube แม่งบูมบูมโคตรบูม
For great honor.
คนยิง ad เพิ่มมากขึ้นนะครับปกติเนี่ย คนหนึ่งได้100วิวสมมติ100วิว1บาทสมัยก่อนเดี๋ยวนี้100วิวไม่ใช่1บาทนะครับมันเพิ่มขึ้นเป็น10เท่าเป็นทวีเท่าตัวเลยนะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นที่มาว่าเอ้ยทำไม เปิดกี่ที ad ก็เด้งนะครับเพราะว่าคนลงโฆษณา YouTube เยอะมากนะครับเปิดกี่ทีมันก็ขึ้นแต่ก่อนคนลงน้อยไงถึงยอดวิวคนจะดูกันเยอะมันก็แบบเฉลี่ยไง มันก็จ่ายไม่ได้ทุกวิวนะครับเพราะว่าคนโปรโมทไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็เป็นที่มานะฮะทางออกก็ไม่มีนะมี YouTube Premium ผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนสมัครนะ ก็ มัน <laughs> เป็นกฎดามไม่มีอะไรฟรีหรอกอะไม่มีอะไรฟรีไม่มีอะไรฟรีนะครับบนโลกใบนี้เขาก็ต้องการอะไรบางอย่างจากเรานะฮะประมาณนี้แล้วกัน
For great honor. My loyalty.
โอเคก็มาดูเกมต่อครับผม
You don't meet as a weak.
อ้าวเพื่อนตายห่าหมดแล้วเอ้ยโอ้โหตอนนี้ยังไม่ได้สับนะครับเพราะว่าคลิปอยู่เยอะสับไม่ได้ เดฟตัวเดียวไหวหรือเปล่านะครับผม
For great honor.
ในนะเดบูบอกใน อันนี้ซูเปอร์อยากได้เหมือนกันนะ <laughs> แต่สับไปไม่คุ้มแน่ครับ อยู่ตัวเดียว อันนี้คลิปอยู่เยอะเดี๋ยวไปลงคลิป ตอนนี้สกอร์ 43 เท่ากันเป๊ะ ตัวอื่น damage น่าจะยังไม่ค่อยมีนะครับผมมีแค่แบบ wind walk คนละอัน แข้งมีนูไฟเบดว่ะ สาย burn กันเป็นแถวแล้วเนี่ย
For great honor.
ทาโร่ก็ ดูทรงก็น่าจะเป็นนูไฟเบดเหมือนกัน <laughs> สาย burn ก็นั่นแหละครับแต่ผมไม่ได้บอกให้ทุกคนต้องดูโฆษณาผมจนจบนะ skip ได้ก็ skip ไปเถอะผมก็ skip ผมก็รำคาญเหมือนกันแต่ แบบ
I will go.
ก็รับได้นะครับถ้าเทียบกับยุคทีวีนะถ้าใครก็ทันยุคทีวี <laughs> บ้านทุกคนก็น่าจะมีทีวียุคทีวีนะรู้ไหมว่าดูละครตอนหนึ่งประมาณ15นาทีโฆษณา10นาทีข้ามไม่ได้เปลี่ยนช่องก็ได้แหละแต่ก็มันก็ไม่มีอะไรดูเหมือนกันครับ <laughs> ยุคทีวีนี่เลวร้ายกว่านี้เยอะเลยครับเดี๋ยวนี้เหลือแค่5วิ skip ได้นะครับคลิป
For great honor.
50นาทีเอาโฆษณามารวมกันยังไม่ถึง1นาทีเลยด้วยซ้ำนะถ้ายุคทีวีผมว่านั่นแหละครับนั่นแหละทีวีถึงแบบ โอ้โหเฮียใครเป็นดาราหรือว่าอะไรเงี้ยสมัยก่อนมันรวยมหาศาล ขนาด YouTube แม่งยังรวยอ่ะนะครับแล้วทีวีแม่งโฆษณาขนาดนั้นจะไม่รวยได้ไงนั่นแหละครับ เราก็มาเล่นเปิดแล้วก็ดูเกมต่อวันนี้น่าจะเป็นวันหยุดใช่ไหมวันเสาร์ เหงาได้ไงนี่ <laughs> ฝั่งนู้นก็เดินติดกันตลอดเลยว่ะไม่แยกเลยเว้ย
For great honor.
ยังไงเดดวูดออกเป็นแทงให้นะครับออกโลบงโลบล็อก แข็งก็มือใส่ฟ้านูไฟเบดนะครับทำไมเน้นนูไฟเบดกันจังวะมีออกแยกลงแยกล่างเหรอ เอามา burn mana ใครอะ burn mana ทันเดอร์เหรอ
Direct me to the
โอ้แต่ดูสกอร์แล้วทันเดอร์ไม่ได้น่ากลัวนะ <laughs> น่าจะน่ากลัวอยู่ที่มันเมดอนนะครับมีตัวทองกันด้วยครับโซก็มีตัวทองนะครับผมหุ้ย ตายแล้วมึงทาโร่โอ้โหตายด้วยครับ เอาไงเดฟใหม่ไว้ครับป๊อปเป็ดโยกตุ๋ยล่างอีกแล้วนะครับโอ้โหเขามาบาแลกแล้วจังหวะนี้ต้องกลับมาการแล้วนะป๊อปเป็ดไม่ชอบมาว่ะ
What?
ซีเบสครับเอาร่างปลอมไปตีก่อนนะครับผม ป๊อปเป็ดก็จะมา
I will go.
เพื่อนเสียไป2แล้วนะครับผม แข็งมาเป็นมงกุฎสายฟ้า ulti ช่วยกันยิงเอ้ยโอ้โหทีเดียวยังไงมาไม่ดอนโอ้โหซิเวตสับไปเลยครับผม สับไปโซกดพายุครับเก็บไปได้2ปั่นมาครับปั่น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 โอ้ยมีตัวทอง ยังไงรอดไหมตัวทองเอ๊ะมีจุกมีจุก วนแล้วบิงออกไปได้ อ้าวกินเนกแอบตีบ้านว่ะเปิดดัตครับแล้วเปิร์ก ไงตามทันไหม โอ้โหไม่ทันไอ้นี่ก็มีเปิร์กเหมือนกันโอ้โหเปิร์กซิเวตปั่นนะครับบัฟหลุด ยังไงดีมแคปเชอร์ใส่ทันเดอร์ทีเดียวสวยตอนนี้ใส่เดียวกับกินิกอยู่ครับกินิกมานาหมดแล้วกดแยกล่างยังไงแล้วดีมแคปเชอร์ไป โอ้โหโซมาช่วย skill โคตรแรงปั่นครับปั่นแล้วเปิร์กสวย ตอนนี้จัดไป25ครับปั่นมาเก็บ rune ก่อน กด power supply ขั้น2ไม่รู้มันเรียกว่าอะไร <laughs> ปกติเขาก็ออกกันโซแทบ power supply อะไรอย่างงี้โอ้โหได้บุ่มพอดีโอ้ยเก็บไป3เราตายหมดครับฝั่งตรงข้าม เพื่อนมาเติมทันพอดี อันนี้มันเหลี่ยมดีนะ
Let's end this. Direct me to the leaf.
ไม่รอดออกอะไรต่อออกเซก็ โอ้ทาโร่ก็นูไฟเบดว่ะ <laughs> ใส่เบิร์นกันเป็นแหบนะครับผม แจ๋ว เตียนให้มานาหมด <laughs> CM ไม่ค่อยออกนูไฟเบดนะออกเฉพาะแบบว่า จำเป็นน่ะออกแบบ ถ้าเจอ รีเจนแนเงี้ยแม่งชอบออกนูไฟเบดมาเบิร์นมาดักคอแล้วไม่ได้สับไงเจอตีอะไรเงี้ยออกแค่บางตัวแต่ก่อนนะนูไฟเบดบอกเลยว่า เป็นไอเทมที่
My role
ผมใช้คำว่า อาจจะเป็นไอเทมที่ดีที่สุด
lies with you.
ก็ได้นะจริงๆเพราะว่าแต่ก่อนนูไฟเบดเนี่ยมันสามารถ ลบ buff ได้ด้วยเพื่อนโดนเสกปุ๊บกดนูไฟเบดใส่เพื่อนปุ๊บไอเฮียเสกหายปลดสะท้อนได้
For great honor.
ลบ buff เราได้นะครับ slow ไฟตรงข้ามได้ทุกอย่างนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันถูกเอาเอฟเฟกต์ออกไป บางส่วนนะครับเพื่อที่จะไปเป็นกระทาทราย เดี๋ยวนี้อาจจะลบ buff
At once.
แบบ ลบ buff ให้เพื่อนไม่ได้แล้วอาจจะนู่นนี่นั่นไม่ได้แล้วเพราะว่ามันมีกระทาทราย support ไงนะครับไม่งั้นแม่งโอ้โหมีนูไฟเบดคือรักษาทุกโรคอ่ะ มีนูไฟเบดรักษาได้ทุกโรคเลยนะครับ
I will go.
ได้ไหม วอลครับไม่มีถุง แต่ nerf มาอย่างนี้ก็ดีนะ โซมีนูแล้วครับปั๊บเป็ดปลดนูไปอันติตีแข้งมาช่วยยิงได้ป่ะครับ พายุแล้วระเบิดโอ้โห แตกอยู่ปั๊บเป็ด อ๋อ คอมโบแบบนี้นี่เองนะครับ พายุไฟตรงข้ามแล้วระเบิดพายุตกลงมาก็พอดีครับระเบิดทำงาน ตอนนี้ซูเบลมาเป็นวิงโบ ตีแรงมากครับคี400 500นะครับ skill 3มีโอกาส 30% ในการโจมตีแรงขึ้น
I will cut through them.
1.75 เท่าแบบ critical
For great honor.
ปกติ CM ต้องNM ต้องขวางกระจายมาแล้วเนี่ย <laughs> เพราะมันเกมฟาร์มนานแน่ เปิร์กแล้วปั่น
Direct me to the
จึ๊กโอ้โห นิ่มๆยังไงครับกดแยกล่างอันติสับสับสับโอ้โห เกือบไป3
Touch this.
ยังไง กิเนกทีเดียวโดนพิษอยู่จึ๊กโอ้โหเสร็จแข็ง เอาแล้วตายหมดอีกแล้วครับ โอ้โหซิเวต สับแบบเจ็บปวด ตอนนี้สกอร์ฝั่งซิเวตกลับมานำแล้วนะครับคิวไป30ตัวแล้ว มาชาโร่ตีบ้านตีคอง เฮ้ยตายหมดหน้าขึ้นบ้านว่ะ ยืนตีคองกันเฉยเลยว่ะ โอ้โหตายหมดเมื่อกี้ถ้าเดินไปพร้อมๆกันน่าจะได้นะบาร์เนี้ยนะ
My way is
น่าจะให้ซูเบตนะครับเพราะว่าของน่าจะเยอะสุดแล้ว
Condor has been slain.
มาครับตอนนี้มีของแล้ว มีคนบอกว่าพี่ผมนึกชอบเล่นสมัยของ2ตัว <laughs> เหี้ย มีที่ไหน ตอนมีของ2ตัวคนเรียกร้องโอ้โหอยากได้แมตช์นี้กลับมาพอแมตช์นี้กลับมาบอกมีคนชอบของ2ตัวผมโคตรเกลียดเลยนะแมตช์ของ2ตัวตอนนั้นแทบจะเลิกเล่นเลยนะ ของ2ตัว <laughs> ของที่บวก buff อะไม่ work ว่ะอันนี้เนี่ยมัน work สุดแล้วนะมันมียุคก่อนนู้นที่คองอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คองอยู่ตรงกลางก็ถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคก็กลางมันก็ดูแบบไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบ กดตัวทองครับ โอ้โหจะเอาเข่าตายแทนนะผม เริ่มเหมือน carry แล้ว แข็งบอกกูเริ่มเหมือน carry แล้ว
At once.
สกอร์กูเริ่มมาเหรอ มึงกล้าเนาะ ทำของกันนะครับเดดบูบอกให้ทำของกันบ้างแบบตรงตัวทองอะไรเงี้ย
My loyalty
ยิงทนงองอาจในวิถีแบบศักดิ์ศรีค้ำคอเดินสุดสาย
lies with you.
<laughs> เป็นเฮียสุดผู้เข้าสิงเหรอไอ้ป๊อปเป็ด <laughs> ล่ายกรมาเฉยเลยนะครับผม ส่วนผู้เข้าสิงเหรอฮะ
Honor.
<laughs> ป๊อปเป็ดคิว3ได้15ไม่น่าเกิด <laughs> ตายยับขนาดนี้
My loyalty lies with you.
กดเห็ดนะครับแต่ว่า เอ็งปิดบิงโบไหมวะ ปิดเปิดมันแค่เดินผ่าน unit ไม่ใช่เหรอ เปิดบิงโบครับแล้วปั่นปั่นอันเน่ให้เพื่อนด้วยนะ แต่เพื่อนจะตายเอา <laughs> 945หนีไปแล้วครับเหลือกินอีกวาร์ปหนีแล้วอันเน่ไม่เห็นโอ้โหเห็นที่หลังครับ
At once.
เดี๋ยวนี้ skill 2ใช้งานนั้นได้แล้ววะเนี่ย อ๋อบล็อกทุกการโจมตีปรับมาสักระยะแล้วนี่หว่า แต่ก่อนมันมีแค่ skill 1กับ ulti นะครับทีนี้ skill 2ก็ใช้ได้แล้ว มีกระทงกระโฟกระทังโฟกระทาฟ้าเอ้ย
Honor.
ชอบโซว่ะโซแม่งแบบ พายุอ่ะ บึ้ม <laughs> เจ๋งเจ๋งเจ๋ง พายุแล้วก็ระเบิดอัดหน้า มันเล่นเป็นเอาเล่นไม่เป็นมันเอามาทำหาอะไรล่ะมันก็ต้องเล่นเป็นดีโซอ่ะ เล่นไม่เป็นมันเอามาทำไม
Double damage. Volodron has
มาไปดอนกดตัวทองครับยังไงเจอเดดวูดตบไปล้มไปหัวคว่ำแล้วปั่นเรียบร้อย เสร็จสวิตเบด แต่คอมโบพายุมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะบิงมาพายุแล้วก็กลางอันตีไปเลยนะครับมันไม่ต้องแบบว่ารอจังหวะเฮ้ย พายุก่อน2วิหรือแบบ รอวิหนึ่งอะไรเงี้ย ก็คือมันจะเวลามันจะลงล็อกพอดีนะครับบิงพายุกลางอันตีเลยลงปุ๊บระเบิดบั๊บนะครับเวลาลงล็อกพอดีเป๊ะ
Directing to the weak, yes?
ร่างปลอมไปตีบ้านก็ ของหมดไปแล้วเหรอ ปั่นครับเปิร์กแล้วปั่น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 เรียบร้อย ที่สงสารซันเดอร์ที่หายเอาได้ทันซันเดอร์โอ้โห burn mana หมดสวย ยังไงทีเดียวอุ้ย ulti สับสวนสับสวนโอ้โห โซติลแม่งพายุว่ะ โซติลแม่ง ชอบโซเล่นว่ะ เหลี่ยมมันดี เอาของแม่งฉลาดที่ฝ่ายเอาพายุนี่ รอทาง ulti สวิฟท์เบลดแล้วเอามา combo กับ ulti ได้ด้วย <laughs> ต้องดูดเลือดแล้วล่ะนะครับเกมสุดท้ายนี่ก็ต้องเป็นดูดเลือดคำตอบสุดท้ายแล้ว มีดูดเลือดก็ ยืนยาวอุ้ยกระทาฟ้าว่ะ โอ้โหผิดคาดนะครับนึกว่าจะดูดใหญ่ กระทาฟ้าช่วย ulti กับ skill 2นะครับ ก็โอเคอยู่มั้ง ถ้าจะเอา skill 2ไปเข้านะ
For great honor.
Counter attack ออกเป็นกระทาใบนะครับโอ้โหนึกว่าจะดูดใหญ่แต่บางทีซิเวสส่วนมากเขาก็อาจจะไม่ออกตัวทองนะเพราะจังหวะมันปั่นเนี่ยมันก็ กันเวทกัน เสกอะไรอยู่แล้วนะ แต่แล้วแต่ครับ ออกก็ได้
Direct me to the weak.
แต่อันนี้มันไม่ได้มีตัว stun จ๋าไงมันมีทันเดอร์ผ่าเวทอะไรเงี้ยซึ่งไอเฮียเนี่ยมันก็ ล้วงทันเดอร์ก่อนอยู่แล้วครับเลยไม่ใช่ประเด็น
My loyalty
ออกกระถาใบมาเอา ใครวะ
lies with you.
ปกติเห็น perk ทันเดอร์ปั่นก็ตายแล้วนะ จริงๆแค่ perk แล้วก็ไล่ตีก็น่าจะได้นะ หรือจะเอาโซ
Nani?
ตอนนี้ก็กดไป33ตัวนะครับสกอร์ก็
Direct me to the weak.
57ต่อ52ครับผม ดูดีจะ50นาทีแล้วนะของป๊อปเป็ดมีแค่วินบล็อกอันเดียวอะ แล้วไม่เข็ดไอ้นี่อ๋อมีแข้งมาช่วยเหรอมีแข้งมาช่วยครับมีแข้งมาช่วย มีแข้งมาช่วยทีเดียว พาโลได้คิวเกือบเหมือนกันครับไป3 <laughs> ไปเอา3ตัว เดดวูดกดเห็ดเดดเคเดดวูดออกเขียวด้วยวะ ส่ง ขวดกันเหรอ
I will go.
ส่งของส่งของ เดดวูดส่งของเอ้ยขวดไปกดอะไรอย่างงี้ เดดวูด
At once.
ได้รู้ไว้ มาเบดอนบอก รู้ว่าอะไร รู้เรื่องอะไรจ๊ะ ยังไงเดดวูดบิงตบแล้วล็อกครับผม เรียบร้อยทีเดียวปานนะนิ่มๆ
Honor.
ไป ป้อมล่าง แตก
Direct me to the weak. What?
กดแยกล่างครับเปิร์ก ได้อยู่ครับแข่งได้คิวฮู้แต่ว่าเจอสะท้อน เกือบตายเหมือนกันครับ มันไม่ดอนน่าจะแบบขี้เกียจเล่นอะไร ยิมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> มันไม่ดอนแบบกูแบกไม่ไหว เรียบร้อยครับ บาร์บน เอ้ย บาร์ล่าง บาร์แรกล่าง วาร์ปกลับไปการมาเมดอนนะครับ
For great honor.
นี่สไลด์ครับมาเมดอนยังไง สกิลไป แปะแข็งล้มด้วย
At once.
โซมาพายุแล้วระเบิด โอ้โห พอดี พอดีคลำ หรือมันต้องรอแป๊บหนึ่งวะ เหมือนจะแบบมันจะยึกยักวิหนึ่งด้วยนะ อาจจะต้องพายุแล้ววิหนึ่งคอยอันติอะไรอย่างเงี้ย ออกนูแม่ง <laughs> แข็งบอกออกนูแม่ง <laughs> ตัวทองก็คุ้มอยู่มั้งนะตัวทองก็ได้อยู่
Direct me to the
Illusion.
มีการโหวตยอมแพ้แล้ว ดูดิ โอ้โห 50 นาทีกินเองมีแค่นูไฟเบสครับกับดุลเลือดสีดำ <laughs> ของมันจิ๊กจ๊อก คือถ้าแบบใครเล่นในเกมนะ ผมแนะนำพวกเป๊ปเนี่ยโหดเลยนะ
I will go.
มีพีเดียวคิวได้ยาวๆอ่ะ โอ้โห เจอทันเดอร์ผ่าครับ ถอยมาก่อน
Yes.
กดแยกล่างครับผม นี่ ปั่นสวน
Direct me.
ปั่นสวนครับ โซมาปลดนูไปแล้วใบเรียบร้อย โอ้ย เจอเพอร์เซเนอร์กระชากครับตอนนี้ อันตีไหม อันตีไหม ตีธรรมดา ตี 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 โอ้ยยังว่ะแม่งใจเย็นชิบหาย อันตี จังหวะ โอ้โห ตายครับ โอ้ย ไม่ได้อันตี น่าจะเก็บไว้แบบจังหวะท้ายจริงๆครับ สุดท้ายตายก่อนนะผมไม่รอด อันน่าจะอันติไม่ได้หรือเปล่า เพอร์เซเนอร์แม่งล็อกขาอยู่ แล้วตายเลย มาเรดวูด ตอนแรกจะตัดมาตอนสวิตเบดเกิด แต่มันน่าจะมีประเด็นก่อนหน้านี้นะ <laughs> มันน่าจะไฟกันแล้ว ไฟกันแล้ว ว้าว สวิตเบดซื้อเกิดเลยเว้ย ซื้อเกิดมาแล้ว สวิตเบด โอ้โห แต่เพื่อนแตกหมดแล้วครับ แข้ง แข้งได้ไป2 ถือว่าโอเคครับ มาตี โอ้โห เจอโซพายุสวน ยังไงเดดวูด บทนูแล้วเปิร์ก เอ้ย อย่าบัง บังกันเอง ได้อยู่ครับ 35 และ
Not by anyone.
945 ไปไหน รอดกลับไปได้ สเกิลมาถือว่าคุ้มอยู่ครับ รักษาบาแลกไว้ได้ เสียไปข้างหนึ่ง ซีกหนึ่ง
My loyalty lies with you.
ตอนนี้เงินก็มี 4,000 แล้วครับ ก็เหลือชิ้นหนึ่ง ดีมแคปเชอร์เป็นอะไร ไม่ดูดเลือดก็ตัวทองนะ น่าจะดูดเลือด น่าจะทรงดีกว่า
For great honor.
ดูดใหญ่นี่คือคำตอบสุดท้ายเลยนะ
I will cut through them.
หรืออาจจะเก็บตังค์ไว้ buyback ก่อนโอ้โห ทันเดอร์ผ่านเจ็บชิบหาย โอ้โหดูดิทันเดอร์แม่งผ่าโอ้โหเจอตบมาหายเลย
Like taking candy from a baby.
โอ้โหทันเดอร์ผ่าชุดเดียวจะหายไปครึ่งหนึ่ง
Hellborn barracks has been destroyed.
มาบาแลกกลาง เรียบร้อยครับกลางแตก มาบนต่อ กระชากมาไม่โดน ยังไงเดดบูดชนอยู่กดเขียว <laughs> กดเขียวแล้วรอดเลยเว้ยโอ้โหเขียวหมดแล้วตาย ยังไงครับทาโร่ตีอยู่จึ๊กจึ๊ก พวกไม่ออก เจาะ เจาะเกราะอ๋อเกราะ28คืออะไรวะ สับไปเอ้ยเหี้ยแม่งสับในบ้านโอ้โหแล้วพายุอันแน่ ซีเว่นมีแยกล่างครับ มา37โอ้โหได้ไหม38โอ้โหแม่ง คิวไป38ตัวครับยูเบส เรียบร้อยครับคอนไปแล้วนะครับ ก็ MVP 5โหวตเลยเหรอ ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย เดี๋ยวดูบอกว่าอะไรเนี่ยอย่าทำตัวเปรี้ยวเหมือนมะม่วงเดี๋ยวก็ล่วงได้ <laughs> ตะลือตะลือคืออะไรวะ อันนี้ยิ่งทนองอะไรของมึงไว้ ดูก็ดู <laughs> ดูพระอภัยวดีมากไปเปล่าไอ้ ป๊อปเป็ด <laughs> ไปแล้ว